หนึ่งสองสามกูนับเองก็ได้
หนึ่งเอาเลย สีที่อันตรายที่สุดคือสีที่ดีที่สุด
เอ๊ะทางเขาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรใจเย็นคุยก่อน
เดี๋ยวหลังจากนี้นะผมเราจะมีรอบโบนัสนะผม
3 2 1
មានគេលួងលោមដួងចិត្តអូនឲ្យស្នេហ៍បងសូនឈឺចុកចាប់ក៏ព្រោះតែអូនមិនព្រមស្ដាប់អ្វីដែលបងប្រាប់ដល់រូបអូនទោះអូនថាគ្មានអ្នកប្រាប់ស្ងួនតែបងដឹងខ្លួនអូនជឿគេហេតុម្ដេចមាសមេគិតយ៉ាងនេះដឹងទេបងនេះគ្មានថ្ងៃក្បត់
สวัสดีครับ พบกับรายการบ้านและสวนทางช่องอมรินทร์29 ครับ
พามมันต้องช่อง 32
แฮ่29 โมโนแก้อะไรของคุณเนี่ย
อ๋อ แต่อมรินทร์มันอยู่เท่าไหร่
ไม่รู้
นั่นแหละ
โอ้พบกับรายการโหลยโท่ยโปยกักซีซั่น2ครับ พูดแบบที่แล้วเลย สวัสดีครับผมพวกเราโหลยโท่ยโปยกักซีซั่น2ครับผม ก็มาพร้อมกับเกมโชว์รูปแบบใหม่นะที่ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วครับ ชื่อเกมว่าอะไรคุณโชว์ฮะ
ขวดน้ำมรณะ วงเล็บภาพด้วย
ขนลุกเลยชื่อเกม
เนี่ยกติกาของเรานะผม เราจะมีน้ำดี1อย่างครับผมและน้ำไม่ดี2อย่างผู้เล่น1คนนะผมจะได้ขวดน้ำ3ขวด แล้วเนี่ยเราจะสุ่มกิน แล้วเราจะมาดูกันว่าใครจะได้น้ำดีกับน้ำไม่ดีครับผม
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไปฮะ
เหมือนดูดม้าเลยพอแล้วเดี๋ยวเขาตรวจเดี๋ยวตำรวจลง
เคนมผง
นี่ มากันแล้วครับผมสำหรับเกมของพวกเราเดี๋ยวเราจะทำการโอเลยแล้วใครเดินก้าวไปข้างหน้า
โอเลยฮะ
โอน้อยออกเฮ้ยเกือบไปไม่ได้นะไอ้เหี้ยติดมีโออย่างนี้แล้ว
มาครับ
เดี๋ยวเราจะทำการโอนะครับผม
โอน้อยออก
เหี้ย ชอบสีอะไรชอบชุดม่วงนี่
ม่วง
ม่วง
รอหลอดม่วงเลยหลอดม่วงเลย
จ่ายไปละเอาเลย
1 2 3กูนับเองก็ได้
อยู่ขึ้นไป
เอาอย่ากินหลอดให้กินน้ำ
อุ้ยน้ำเยี่ยอะไรอร่อยอ่ะ
อี
เฮ้ย
น้ำเลย
น้ำอะไรอ่ะ
กะทิ
โอเคคุณรอดแล้ว
รอดแล้ว
คุณกินกะทิเดี๋ยวเราหันหลังก่อนแล้วให้ทีมงานสลับน้ำครับ
เดี๋ยวไปละ
อยู่กันก่อน อยู่บ้านก่อนอยู่บ้านก่อน
โอเคฮะก็มาถึงรอบที่2กันแล้วนะครับผมทุกคนนะเชิญโอกันได้เลยฮะ
เมื่อกี้มึงรอดแล้วนี่ ไอ้เหี้ย
กะทิแสนอร่อย
กะทิรสชาติ
ออก
เอ้า
เรียบร้อยกูบอกเลยปลาร้าทั้งน้ำตา
ชอบสีอะไร
ไอโชคมึงมาทางนี้สิ
อ๋อชอบสีอะไร
ฮะ
ชอบสีอะไร
อยากกินสีชมพูสีไหนก็โดนเพื่อนรัก นะนับให้ด้วย
หนึ่งเอาเลย น้ำอะไร อยู่แรงๆ เอาขึ้นแล้ว
อะไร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 
อะไรอะไร
อะไร โอ้ย
ยาหอมเหรอ
เออยาหอม อู้ได้ของดีแต่ได้
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวตัดไปรอบต่อไปครับผม
อันนี้ถือว่าดีนะ
ดีก็เฮียอะไร
ดีเหรอ
เอาละฮะ ตอนนี้ก็ผ่านมาถึงรอบที่ 3 ของเรานะครับ มาไวไปไวจริงๆฮะ รอบ 3 ใครจะโดนฮะ เอ้าเริ่มเลยดีกว่า
น้อย
ออก
เรียบร้อย
วันนี้ฮะตัวจี๊ดเราฮะ ตัวชงน้ำเนี่ย คิดไงฮะ กับน้ำที่จะได้กิน
ผมคิดเองแล้วผมยังหลอนนะ ผมชงน้ำเองแม่งน้ำแม่งมีแต่แบบ พี่น้องอะครับ
พี่น้องครับ
พี่น้องสามคำครับ
เป็นไง เอาสามคำสามคำ
ฝากไอจีกูด้วย
ฝากไอจีกูด้วย โอ้โห มึงเกินแล้ว มึงนับเลขเป็นมะเนี่ย
ขอหน่อยดิเปลี่ยนชื่อไอจีแล้วไม่มีใครจำกูได้
ไอจีชื่ออะไรครับ
บูทลี Official
ไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยขโมยเข้ามาไอ้สัตว์
เอาชื่อคนตายมาเล่นด้วย
เฮ้ยเขายังไม่ตาย
โอเคฮะ ชอบหลอดไหนฮะ
ผมชอบสีเขียว
สายเขียว
แต่กูไม่กินสีเขียว
จัดเลย
กูแดกสีแดง
เอา
สีที่อันตรายที่สุดคือสีที่ดีที่สุด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตัวเปิดมหาชัย
ดูแรงๆครับ
เฮ้ยยัง
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำแดง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฉยเลย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยเฮ้ยไหนมาดูน้ำหน่อยดิโอ้ยไม่ได้แดกผมหรอกเยี่ยมเยี่ยม
ปลาไหลไม่มาอีก
ตัดในรอบต่อไปครับผมเอาต่อแล้วพี่
หนึ่งสอง
สามเป่าดีเดี๋ยวคลิปกูนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
เรียบร้อยฮะ
คนหรือ
ผู้ชนะต้องกินนะครับแล้วเมื่อกี้ผมเลือกน้ำนะผมบอกเลย คุณเชื่อใจผมป่ะ
ไม่มีเชื่อครับ
คุณเชื่อใจผมป่ะ
เลือกสีไม่ได้นะ
อันนี้อร่อยสุดเชื่อใจกูว่ะ
กูว่านี้
เฮ้ยกูว่าอันนี้
ว่าตรงกลางกูชอบสีส้มด้วยไอ้เหี้ย
กูว่าอันนี้
กูว่าแรกอร่อยสุด
ว่าตรงกลาง
มึงเชื่อกูเปล่า
กูว่าพวกมึงแดกเองดีกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยจัดเลย
อะไร
เฮ้ยมึงเชื่อกูอันแรกอร่อยสุดกูเป็นคนเลือก
มึงกูบอกเลยว่า ถ้าเกิดกูแดกไม่โดน ไม่ใช่กู กูโดนแน่
อ้าว
เอาเขาเลือกแล้วฮะเลือกทางของเขาแล้ว
กูเห็นสีแล้วกูรู้
อร่อยไหมอร่อยไหมเฮ้ยอร่อยไหม
อร่อยปะ
อร่อยไหม
เอา
อร่อยไหมอร่อยไหมเป็นไงมันเป็นไง
เป็นไรอ่ะ
ๆกาแฟอินโดรสชาติอินเดีย
มันรอดมันรอดไปนี่ถ้ามันเชื่อผมมันได้กินปลาร้าไปแล้ว
เอาฮะก็พบกับรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมนี่ฮะ
ร้าน
ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายรอดชีวิตปะวะ
ไม่น่ารอด
รอดนะ
เหี้ย
เอาฮะเชิญเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยครับผม
อันไหนอันไหน
แนะนำไหม
ไม่ต้องแนะนำอันไหนก็ได้
วัดดวงเลยวัดดวงเลย
วัดดวงเลยวัดดวง
เฮ้ยอย่าจับงั้นนะดวงแข็งนะจับงั้นดวงแข็งนะ
อันนี้
อ้าว
แข็งเป๊ะก็บอกเลย
ผมเลือกแล้วฮะ
เอาเลือกแล้ว ปืด
แข็งปอด
ลูกกับไปอีกโดน
ยัง
何お前はもう死んでいる。
ยัง
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรใจเย็นคุยกัน
ปลาร้าเต็ม
เดี๋ยวนี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะผมเราจะมีรอบโบนัสนะผมเราจะโอนออกกัน3คนกินคนละแก้วเลยเดี๋ยวให้ยืนคนละแก้วเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะได้เป็นคนกินรอบโบนัส เอาละครับผมเราก็ตัดมาถึงรอบสุดท้ายของเราแล้วเป็นรอบโบนัสเดี๋ยวเราจะโอนน้อยครับผมออก2คนรอด3คนกินเริ่มครับผม
3คนสุดท้ายเหรอ
ใช่
โอ้ย
โอนน้อยออกรอดนะ
แสดงว่าออก2คนรอด
ใช่
โอกาสโดน 70% แล้วเนี่ย
เฮีย
โอเคฮะน้อยออก
ไอ้เหี้ย
พร้อมกันออกดำเลยน้อยออก น้อยออก
ไอ้เหี้ย
คลิปที่แล้วกูโดนอาหารแมวไปแล้วคลิปนี้กูขอ
ว่าตัวจีนไม่ได้ออก
มีแล้ว
เอาน้ำให้กูหน่อย
เฮ้ยขอน้ำมาเยอะหน่อย
โอ้ยเหี้ย
เอาครับเอาครับ
ใครอยากกินไหน
ให้เลือกก่อนเลย
ปังฉุบเลือกปังฉุบเลือก
เลือกมาละ
ยิงจบ
กลิ่นโคตรเหี้ย
เลือก
โอ้กลิ่นโชยลมเหี้ยมากอะฝั่งนี้
เลือกอันนี้
โอเคมึงแก้วแรกอะพวกมึงสองคนเป่าใครแพ้เลือกก่อน แพ้เลือกก่อน
แพ้เลือกก่อนเหรอ
แพ้เลือกก่อน
แก้วไหนก็เจ็บเหมือนกัน
เอาอันกลางก็ได้มา
โอ้ย
ให้เลือกแล้วล่ะ
เชี่ยร้องเชี่ยแล้วอ่ะ
แก้วที่100
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวให้คุณเทพเปิดก่อน มีอะไรจะฝาก
ไปโรงพยาบาลด้วยนะ
ไม่ถึงเข้าหรอกแค่ต้องนอน
แม่งพูดไม่ออก
ไอ้สัตว์
น้ำเลยทีมงาน
น้ำจิ้มไก่
ว้าว
กลับ
น้ำมะกรูด
ไม่เป็นไรอร่อยอยู่
กูบอกเลยเจ็บทุกแก้ว
ไม่ดูไม่แย่จังวะ
อะไรอะอะไรอะอะไรทีมงาน
สัตว์ขมคอ
อันนี้อะไรครับ
ว่านช้างปะวะ
ใช่ป่ะ
หวานชัก
อะไรวะ
ใบพลู
ชาพูชาพูอะไรโอ้โหสีเหมือนโอนตินเลยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินหน้าคุ้นๆนะเหมือนโยบอยเลย
โยบอยทีเจ
ใช่ What the fuck กินต่อได้ไม่มีกินต่อเลย
ไอ้สัตว์
ปืดยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเลยโหดูดอะไรเนี่ยเขาให้ดูดหลอดไม่ได้กินหลอดหลอด
ปลาร้านมเย็น
ปลาร้านมเย็น
โอ้ยปลาร้า
เหี้ยเหี้ยสุดเลยอะ
ดีนะกูเลือกอันหนึ่ง
ปลาร้านมเย็น ปลาร้านมเย็น
เหี้ยให้เลือกแล้วล่ะ
ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ
เค็มไปเลย
อร่อยอะ
รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยนี่โคตรอร่อยอ่ะ
หมายถึงน้ำที่กินหรือว่าไอ้นี่
แม่งเป็นน้ำที่อร่อยที่สุดในชีวิตกูเลย
อร่อยหอเลยเหรอวะ
อร่อยหอเลย
สูงไปที่ตามันดิ เป็นไรร้องไห้วะ เป็นไรร้องไห้
หวยแดกเลย
ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้หวยออกเอาละ มั่วมึงอ่ะ เป็นไงบ้างครับ ปิดคลิปไหวไหมปิดคลิปไหวไหม
ไหว
อ่ะให้เขาปิดคลิปเลยครับผม
มันไม่น่าเกลียด
ถ้าใคร
ต้องลองตั้ม
ถ้าใครชอบคลิปอุบาทอุบาทชาติชั่วอย่างเงี้ยฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบายจ้ะ
กูชื่อแต่ไม่เหม็น
ไอ้มึงเอาน้อยแต่หลายช็อตหลายเป้า หลายเป้าหลายเป้า
ไอ้เหี้ยมึงไม่ห้ามมันหน่อยวะ
คนดูอยากเห็น
ไหนลองวางกับโต๊ะดิ
เฮ้ยเฮียนี่มันเยอะไปกูบอกเอาแค่นี้
กลิ่นปลาร้าแรงยังวะ
เออดีเหี้ย
โคตรแรงเลยเดี๋ยวผมเกมโบนัสของเราฮะสำหรับคู่ต่อสู้ตั้มและโชคนะฮะเกมนี้ฮะ เราจะทำการทำไงฮะปล่อยยิงฉุบคนละกี่เป้า
เป้าเดียวเลย
คนละเป้าฮะใครแพ้ดกฮะ
สามแก้วครับ
ดกฮะ ในนี้ฮะมีทุกอย่างผสมกันอยู่ครับผม
กูอีกแล้ว EP ที่แล้วก็
อันนี้ฮะผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้แกล้งเพื่อนนะอันนี้มันอาสาเล่นเองจริงๆฮะมันอยากเล่นนะ
อยากวัดรุ่นใหญ่อะ
3 2 1ไปครับ
แก้วแรกครับแก้วแรกผ่านไปอย่าพ่นไอ้สัตว์อย่าพ่น
มึงจะเอาทีเดียวหรือเปล่าแบบสามเป้าทีเดียว
จับเป้าทีเดียวนะ
มากูได้หนึ่งแล้ว
สามเป้าทีเดียว
หนึ่งสอง
สาม
ได้ได้ตอนแก้วสุดท้าย
กูบอกเลยมึงสองแก้วหนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
ไม่มีการ
เราพูดว่าไงครับกลัวกลืนดก
ไม่ดกเดียวคืนเลย
เอ้ย
คืนเลย
หมดแก้ว
ชนแก้วชนแก้ว
หมดแก้วหมดแก้วแก้ว
เฮ้ยเพื่อนกูไม่อยากเลยว่ะ
มาวันกันดีกว่าจอร์ด
กูไม่รู้เลยท้องกูจะเป็นไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวมันวิ่งไปไม่ทันเลยเดี๋ยวกูจะกันพวกมึงไม่ให้ไปอ้วก
มาทำตัวเหี้ยกูอ้วกใส่มึงเลยนะไอ้สัตว์
โอเคครับผมเอาเริ่มได้3 2 1เฮ้ยเฮ้ยเกินกัน
หมดโอ้กูชิวๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมพวกมึงไอ้สัส
ทำไมอ่ะนี่ผมกินเยอะว่ะเนี่ยผมชีวิตนี้ผมแดกของเหี้ยมาเยอะ
เฮ้ยรสชาติเป็นไงรีวิวให้กล้องหน่อยรีวิวให้กล้องดูหน่อย
รู้สึกไง ความรู้สึก
เหมือนกินน้ำ
เฮ้ยโอ้ยมึงไปข้างหลังเลย มึงไปข้างหลังเลย รสชาติเป็นไงขอแบบรสชาติ
ปลาร้านำน้ำแดงตามกะทิออกมานิดนึงเหมือนแกงกะทิแต่ปลาร้า
โอ้โห กูหาความแมทจากเฮียเมนูนี้ไม่ได้เลย
แล้วแบบมีกลิ่น
เห็นว่า
เฮ้ยไม่ใช่น้ำผึ้งไอ้สัตว์ แบบมีกลิ่นเป๊ปซี่ตบท้ายอร่อย
ชื่นใจ
ชื่น
ไอ้ยมึงไปข้างหลังกันไอ้ตั้มทุเรศ
ไอ้หนูตัวพี่ลูก เดี๋ยวหนูล้างโต๊ะให้พี่นะ
อยากฝากอะไรกับคนดูไหม
ฝากไอจีผมด้วยอย่าลืมนะผมบูลลี Official
บูสลี Official ฮะ
อันนี้ไอจีผมเองครับผมมีเพื่อน unfollow ผมมาตั้ง4-5 คนแล้วครับผมมาแล้ว
วัดกับกูอีกวะ
พอแล้ว
คุณตั้มอยากฝากเพจไหมคุณมีเพจเนี่ย
ผมมีเพจครับผมเป็น artist
คุยด้วยไม่ได้แล้ว
ผมเป็น artist ของช่อง QG OCD ครับเพจ OCD เพจดีแต่ไม่ดังครับขอบคุณครับ
อย่าลืมอุดหนุนผลงานของตั้มได้นะครับผม
เดี๋ ยวแปะไว้เดี๋ยว
เอาไป
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้
แปะไว้
ฟอย G G ซัดบอยด้วยนะครับบอยตัว O เป็นเล็กสุด
ได้ครับผม
ใครเปรี้ยวมาวัดกับผมได้ในนี้ผมก็เอาได้หมดอะครับ
โอเคฮะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคฮะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม
เปรี้ยวปะครับวัดปะครับ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับไปแล้วครับ
วัดได้หมดอะ
เดี๋ยวโดนตัวกู
มึงจะวัดกับกูอีกเหรอปะ
ពេលជួបគ្នាដំបូងបងឃើញសង្សារអូនកំពុងកាន់ដៃស្ងួនពេលជួបគ្នាម្ដងទី។